สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องสาวแคทพ่วงซิ่งนะคะ วันนี้ก็มาใส่หินใหญ่นะ <laughs> ไปลงพี่ไม้ โอ้ยรีตนรถเด อย่าใส่แห้งเด้อ อันนี้ใส่ตัวแม่นะคะ เอ๊ะเอ๊ะ ไปรับก็ได้ สุดยอด อันนี้คือหินใหญ่นะคะ ก็จะเอาไปลงพี่ไม้เนาะ แล้วก็น่าจะเอาทรายกลับมานะคะ โอ้ย ตักสุดท้าย อย่าตักอันใหญ่หลายเด้อ อันน้อยๆมาให้เนี่ย อันนี้มีแต่อันใหญ่ๆ เอาอันน้อยๆให้เนี่ยก็บ่ได้ โอ้ เห็นแต่ละเทื่อ อันนี้แคทความมาขึ้นฝั่งซ้ายมือนะคะ บ่อยากอยู่ฝั่งนั้น บ่อยากเห็นละ <laughs> โอ้ย ลงค่อยๆเด้อ อย่าลงแฮงหลาย แปะแปะแปะ <laughs> เออ ใจเย็นใจเย็น พอละ ปกติเพิ่นกะ เสี่ยวแมคโครตักนะคะ แต่นี่ เอารถตัก อ้าว คิดนักเลยอ่ะ หินมีแต่อันใหญ่ๆ อย่าตักใส่แค่แห้งหลายเด้อ ปกติหินใหญ่ขนาดนี้นะคะ ต้อง เอาแมคโครตักนะคะ แต่นี่จำเป็นต้องเอารถตักตักนะคะ ก็เลยอยู่ในสภาพนี้ สุดยอด อย่าใส่แห้งเด้อ ตะหลวงมันเสีย มันแห้งบ่ดีอยู่ โอ้ย นี่เลยค่ะ ที่ตามจริงอ่ะต้องเอาแมคโครตักแต่นี่ต้องเอารถตักตักมันก็เลยเป็นจังซี่ล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งต่อ เนี่ยแคทก็ต้องเอาไปลง มีแต่หินก้อนบักใหญ่ ที่ต้นรถก็พอปานนั้น กระบะหมุนเบิด รถตักสายแข็งบุรีรัมย์นะคะ ฟังพูนก็สิเห็นรถรอๆอยู่ พู้นล่ะสุดพู้นล่ะนั่นล่ะ อันนี้ก็สิเป็นรถรอนะคะ อันนี้ก็สิมาเป็นรถแคทใส่หิน <laughs> ใส่หินใหญ่ปกติแคทก็ไปเอาทรายนะคะ แต่นี่ มาใส่หินใหญ่ไปลงพี่ไม้แล้วก็น่าจะได้เอาทรายขึ้นมานะคะ น่าจะได้เอาทรายไปทายขึ้นมา โอ้ยโอ้ยโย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 ยเบาเบาเบาได้เบา ปลงเปล่งนะ ไอ้สมีปลงเปล่ง อีกหน่อยหนึ่ง อย่าเอาฟังพี่เอาฟังพุ่น อันนี้ก็จะเป็นโรงโม่เขาอังคารนะคะ เอิ้งไปแล้ว อันนั้นก็เป็นหินสามสี่ อยู่เทิงรถขาวๆรอๆนั่นก็ สิเป็นหินฝุ่น นะคะ นี่ก็จะเป็นโม่ อันนี้ <laughs> หัวรถ โอ้ย อีกตักหนึ่ง วิวรอบๆเด้อจ้า สิประมาณนี้ล่ะ วิวรอบๆโรงโม่ เพลงเพลงปลางอีกซะแล้วเนาะ คิดสภาพดำอีก โอ้ย รถฉัน โอ้ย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 เบาได้เบา เบาได้เบา โอ้โห นี่แต่ก่อนบักใหญ่ โอ้ย โอ้โห เสร็จแล้วลงไปชั่งน้ำหนักกัน ไป แคทกะ ใส่หินใหญ่เป็นที่เรียบร้อยลงมาจาก กระบะรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็สิเอาไปชั่งเบิ่งนะคะว่า สิเกินบ่ โอ้โห มีแต่ หินมันใหญ่แหมปกติก็ต้องเอาไมโครตัก แต่นี่เอารถตักตัก กะ ระดับหนึ่งอยู่ นะคะ โอ้ยเนาะ ก็เอาไปลงนั่นแหละพี่ไม้นะคะ พี่ไม้รอเราอยู่นะจ๊ะ ก็ไปชั่งเบิ่งว่า ใส่แข่งบุรีรัมย์สิใส่ให้เกินบ่นะ ถ้าเบิ่งนะคะ โอ้ย หินใหญ่รถแคทโอ้โห ถ้าว่าใส่หินใหญ่ทุกมื้อโอ้ ยังมีตกมาอยู่เนาะ โอ้ย อันนี้ก็เป็นลงเนินจากที่เขาไปใส่หินใหญ่มานะคะ โอ้ย กะ มื้อนี้ก็ใส่ไปลงเบิดกันนั่นแหละแต่ว่า รถแคทมาบ่ทันเมื่อวานนี้นะคะเพราะว่าแคทแล่นสองเที่ยวนะเมื่อวานนี้ แคทก็เลยต้อง ที่หลังเขาไปหลังเขา8 โมงแล้วยังไม่ได้ไปอยู่ คนอื่นเขาออกแต่6 โมงลงโมเปิดกับประมาณ7 โมง8 โมงนะคะ แคทก็เลยยังไม่ได้ไป ไปก่อนเด้อเออ <laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้โห มื้อนี้ก็รถอยู่ลงโมกะหลายอยู่นะคะหลายพอสมควร นี่ก็มาจอดต่อแถวแล้วนะคะต่อแถวชั่งน้ำหนัก ตอนนี้แคทก็ลดหนักนะคะ ก็มาเบิ่งว่าสิเกินบ่เกินเนาะ เดี๋ยวไปรอเบิ่งตอนสั่งเลยนะคะ ฮึบ50 55เอา25 300พอดีอยู่เนาะ พอดีอยู่แหละ อันนี้แคทก็ขึ้นตาชั่งแล้วนะคะ เบรกชื่อ50 800เอาเลยเนี่ย กันนี่ก็น่าเขาหินใหญ่นี่เขาน่าจะเอาไปเฮ็ดสันเขื่อนเนาะ สันเขื่อนนั่นแหละมันบ่มีหยังหรอก ไปต้องพี่ไม้ <laughs> น่าจะได้ใส่ทรายมาไว้ไปลงอื่น เสียงเบรกโอ้ยตาหักคัก ค่ะไปแล้วค่ะ ไปล้อคำนี้อยู่ด้วยกัน เดี๋ยวต้องลงไปเอา บิลก่อนนะคะ เพราะว่า ชั่งน้ำหนักผ่านแล้วนะคะ ก็แคทก็ไปชั่งน้ำหนักมาแล้วนะคะ บิลน้ำหนัก ไม่เกินนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แคทก็ขอตัวขับรถ ไป ลงหินก่อนนะคะ ถ้าว่า มีเวลาก็จะถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube สาวแคท พ่วงซิ่ง แล้วก็ เพจ แล้วก็เฟซด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย รถบรรทุกทุกท่านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ